อ้าวมาครับเดี๋ยววันนี้ผม มีของเล่นมาอีกหนึ่งของเล่นมานำเสนอเนี่ยตรงรุ่น City พันเทอร์โบของเล่นวัยรุ่นกำลังฮิตเลยนี่นี่นี่ของนี่ นะ บี อาร์ ดี เนี่ยบางมดเลสซิ่ง เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไรนี่ นี่เลยนี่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  นะครับท่ออินเตอร์สีดำ powder coat นะ แล้วก็จะมีนี่ตัวใส่ ตัวใส่ข้อต่อเป็น blow off valve อยู่ประมาณนี้ แล้วก็จะมีพวกท่อยางรัด ท่อยางสายรัด cam อะไรพวกเนี้ยมีของสำเร็จรูปเลยขันน็อตใส่อย่างเดียวไม่ต้องแปลงอะไรเลย ชุดนี้พร้อมใส่ก็อยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทถ้าเป็นสีเงินถ้าเป็นท่อสีเงินแบบท่อ ท่ออินเตอร์ล้วนๆเปล่าๆก็จะอยู่ หกพันห้าร้อย นะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันว่าจะใส่มาแล้วมีคุณประโยชน์ยังไงจะสวยจะแรงยังไงไปดูกัน อ่าก่อนอื่นก็ ขันท่ออินเตอร์ออกก่อนเลยครับ อ่าไปไง อ่าถอดออกไปเลยทั้งยวงเนี่ย ถอดถอดเลือเลยอยากแรงอยากแรงอยากสวยต้องทำใจ อ่าถอดออกยกยวงเลยของใหม่ของเดิมมันจะเป็นพลาสติกของใหม่จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ วาล์วไปก็ต้องใส่กิ๊บล็อกไว้เลยนะกันมันหลุดเนี่ย อ่าโอเคเรียบร้อย อ่านะถอดถอดออกหมดแล้วนะครับมาถึงขั้นตอนการใส่ครับทีนี้ อ่าตรงรุ่นครับขันน็อตใส่อย่างเดียวไม่ต้องแปลงอะไรเลย ใส่เสร็จแล้วก็จะลั่นฟิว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  <laughs> นี่ทีมงานช่างก็ประกอบท่ออินเตอร์กับ blow off valve เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆแล้วก็เดี๋ยวจะพาฟังเสียง ลั่นๆสักทีหนึ่งว่ามันเป็นเสียงแบบไหน นี่มาดูมาดูอันนี้ก่อนมาดูห้องเครื่องก่อน ประกอบไปแล้วก็ประมาณนี้ครับ มันก็แทนท่อเดิมได้เลยไม่ต้องไม่ต้องดัดแปลงอะไรขันน็อตใส่อย่างเดียว เดี๋ยวเราไป ฟังเสียงกันดีกว่า พี่หนึ่งลองเบิ้ลหน่อยพี่ อ่ะเป็นไงจิ้วจิ้ว จิ้วจิ้วป่ะ อ่าเห็นไหมมีเสียงลมหน่อย นี้แหละใครอยากเฟี้ยวก็เลี้ยวมาหาเรา Anajak Racing จอหอโคราชนะครับ